เวลาเข้าห้องผ่าตัดนะไม่ค่อยชอบเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็คืออย่างนี้ เวลาที่เราใส่หมวกเข้าห้องผ่าตัดอะมันจะเป็นหมวกแบบนี้ คือหมวกแบบนี้ถือว่าดีนะ ยังไม่ค่อยกดทรงผม แต่ถ้าเป็นหมวกผ้านะ จะกดจนผมแบะเลย บางทีน่ะ เราแบบแสกผมเป็นแบบหน้าม้าอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบน้องลิซ่าอย่างเงี้ย แต่พอออกมาเอาแบะปัดไปอีกทางนึงเลย แล้วก็ไม่สามารถดึงกลับมาให้เป็นทรงหน้าม้าได้ หรือว่าปัดให้มันเฉียงแบบสวยๆได้ มันจะกระโดกกระเดกแบบเนี้ยเนี่ยก็คือเป็นปัญหามากเลยเวลาออกจากห้องผ่าตัดซึ่งหมอผ่าตัดน่ะหลายๆคนก็เป็นนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยอะไม่รู้ว่าใครเคยเข้าห้องผ่าตัดบ้างนะคะ แล้วรู้สึกยังไงกับการออกมาแล้วผมมันแบะชอบไหม มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ ฝากกดติดตามพี่มะเหมี่ยวด้วยนะ ก็จะพามา vlog เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยห้องผ่าตัดที่พี่มะเหมี่ยวมาผ่าเนี่ยคือค่อนข้างจะแบบไกลจากในเมืองมากเนี่ยคือเลิกดึกแล้วก็คือดูเปลี่ยวไหมทุกคน เปลี่ยวเนอะโอ้